สำหรับการเปิดรับบริจาคของสปภ.วันนี้นะครับมีทั้งภาครัฐและเอกชนรวมทั้งบรรดาแฟนคลับของนายกรัฐมนตรีทยอยมามอบเครื่องอุปโภคบริโภครวมไปถึงบริจาคเงินกันอย่างคับคั่งนะครับขณะที่ร้านสะดวกซื้ออย่าง 7-11 นะครับขอร่วมอำนวยความสะดวกให้ผู้ประสงค์บริจาคสิ่งของและเงินไปบริจาคได้ทุกสาขาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ